Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้เช่นเคยค่ะ ไอเดียบ้านก็มาพร้อมกับไอเดียดีๆนะคะ มาฝากกับท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เรามากับบ้านทรงไทยประยุกต์นะคะ แบบชั้นครึ่งสวยงามมากเลยนะคะ มีงานไม้ฉลุมาด้วย แล้วก็ภายในเนี่ยปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ มีการใช้ผนังปูนเปลือยทำให้ดูสวยดิบด้วยล่ะค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไง จะสวยงามขนาดไหน ไปติดตามรับชมรีวิวนี้กันได้เลยจ้า และสำหรับบ้านทรงไทยนะคะ ก็เป็นบ้านที่มีการออกแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ สร้างขึ้นด้วยไม้ที่ในปัจจุบันเนี่ยหายากและมีราคาแพงมากๆเลยค่ะ จึงทำให้เกิดการประยุกต์บ้านทรงไทยให้เข้ากับบ้านสมัยใหม่นะคะ จนเกิดเป็นผลงานบ้านทรงไทยประยุกต์ เช่นหลังนี้นะคะ ที่ไอเดียบ้านกำลังจะพาท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านไปชมกันนะคะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตัวบ้านก็เป็นบ้านขนาดชั้นครึ่งทรงแฝดค่ะ โดยที่อาคารด้านขวาจะมีลักษณะเป็นพื้นสูงนะคะ ในขณะที่ด้านซ้ายจะยกใต้ถุนขึ้นให้สูงไปเลยค่ะ โดยรายละเอียดการตกแต่งและดีไซน์นั้น บ้านหลังนี้นะคะจะมีหลังคาทรงมะนิลาค่ะ เป็นเอกลักษณ์และมาพร้อมกับการประดับประดาในตัวละค่ะท่านผู้ชม และสำหรับการตกแต่งนั้นนะคะ ภายนอกตัวบ้านจะถูกทาด้วยสีขาว และเป็นสีครีมยืนพื้นนะคะ ตัดกับสีน้ำตาลค่ะ จากองค์ประกอบส่วนต่างๆ ทั้งประตู หน้าต่าง ราวบันไดนะคะ ก็จะมีไม้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะจะทำให้สีขาวและสีไม้เนี่ยเข้ากันดูลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของบ้านนะคะ นั่นก็คือบานประตูต่างๆค่ะ รวมถึงราวกันตกที่เป็นไม้นะคะ จะเป็นลายฉลุสวยงามค่ะ เหมาะกับความเป็นบ้านทรงไทยมากๆเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม และในส่วนของภายในบ้านนะคะ เราก็จะพบกับการออกแบบที่มีเพดานที่ยกสูงขึ้นค่ะ ทำให้มีพื้นที่โปร่งโล่งสบายนะคะ เหมาะสำหรับสภาพอากาศแบบเมืองร้อนมากๆเลยนะคะ ห้องนั่งเล่นก็กว้างขวางค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ไม้ประดับนะคะ แล้วก็มีลายฉลุ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม และสำหรับมุมนี้นะคะ เราจะได้เห็นการออกแบบโถงเพดานที่ยกสูงขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งถูกประดับประดาด้วยโคมไฟแบบแขวนที่มีดีไซน์สวยงามลงตัวให้กลิ่นอายแบบ industrial อีกด้วยล่ะค่ะ และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือผนังภายในตัวบ้านนะคะ ซึ่งบางส่วนจะทาด้วยสีขาวครีม และในขณะที่บางส่วนจะตกแต่งไปด้วยปูนเปลือยค่ะ ให้ความรู้สึกสวยดิบแบบ Industrial Loft มาอีกความรู้สึกหนึ่งนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นทรงไทยประยุกต์ที่มีหลากหลายอารมณ์มากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนของห้องครัวกันบ้างนะคะ ภายในห้องครัวจะออกแบบเน้นให้เป็นลักษณะของครัวไทยค่ะ นั่นก็คือจะเน้นพื้นที่กว้างๆ มีหน้าต่างและช่องระบายกลิ่นควันได้ดีค่ะ เหมาะสำหรับการทำเมนูอาหารไทยนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็เห็นจะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นอีกหนึ่งห้องที่ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม มาในโทนสีขาวและชมพูนะคะ ภายในยังแบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นแบบเปียกและแบบแห้ง เอาไว้อย่างเป็นสัดส่วนแยกชัดเจนนะคะ พร้อมด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกสุขภัณฑ์ทุกอย่างครบครันค่ะ และต้องขอขอบคุณที่มานะคะจาก AP Home Design แบบบ้านสวยนะคะ และถ้าหากว่าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อช่างได้โดยตรงเลยค่ะ ตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยจ้า และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านขนาดชั้นครึ่ง ทรงไทยประยุกต์สวยงามหลังนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง สามารถพูดคุยกันใต้ด้านล่างคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะคะ และอย่างที่เคยแจ้งไปในทุกๆคลิปนะคะ งบประมาณในการก่อสร้างบ้านแต่ละหลังแตกต่างกันค่ะ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้าง อุปกรณ์ หรือแม้แต่ค่าแรงของช่างนะคะ ทุกอย่างนะคะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภูมิภาค ตามพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ค่าแรงของบ้านแต่ละหลัง มูลค่าการสร้างบ้านแต่ละหลัง ไม่สามารถนำมาเป็นมาตรฐานในการสร้างบ้านหลังอื่นๆ ที่มีสภาพปัจจัยแตกต่างกันได้นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝัน อยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเรา สู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook ค่ะ และสำหรับวันนี้ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ